ปัญหาที่คนเบื่อคุณเนี่ยหนึ่งครับมันขาดความตื่นเต้นครับเขารู้สึกว่าเราเนี่ยไม่ใช่ความสุขของเขาอีกต่อไปครับเพราะงั้นเนี่ยมันจะมีวิธีการแก้คือคุณต้อง ทำให้เขากลับมาอินกับเราใหม่อีกครั้งให้ได้ครับคือคุณต้องใช้คำถามปลายเปิดครับคุณถามแฟนแบบนี้อยู่หรือเปล่ากินข้าวยังตื่นยังนอนยังแล้วบทสนทนามันจะสั้นมากครับคุณต้องเปลี่ยนมาเป็นการใช้คำถามปลายเปิดครับเช่นเพราะอะไรคุณถึงชอบงานนี้คุณสังเกตนะครับคำถามลักษณะนี้มันจะสามารถตอบได้มากกว่ากินแล้วหรือยังไม่กินคือคุณต้องมีคำถามที่ล่อให้เขาพยายามคุยกับคุณให้ได้มากที่สุดครับทำให้สมองของอีกฝ่ายรู้สึกอยากตอบคำถามกับคุณให้ได้มากที่สุดถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม 8,900 บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับรวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ